คำเตือนด่วนจากคุณหมอด้านโภชนาการชั้นนำครับ คุณพี่ คุณป้า คุณน้า คุณอา อาจจะกำลังเปลี่ยนไข่ไก่ซึ่งเป็นสุดยอดอาหารบำรุงร่างกาย ให้กลายเป็นยาพิษที่ฆ่าเราอย่างช้าๆ ในทุกๆวันโดยที่เราไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลย ตอนนี้ครับ ขอให้วางมือจากทุกอย่างที่กำลังทำอยู่ แล้วตั้งใจฟังให้ดีนะครับ เพราะว่าอีกแค่ไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ คุณจะได้ค้นพบความจริงเกี่ยวกับอาหาร 5 ชนิดที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีในครัวของเรา ซึ่งเมื่อนำไปกินคู่กับไข่แล้ว อาจสร้างสรรค์อันตรายที่เข้าไปทำลายตับไตทำให้เกิดนิ่วหรือที่เลวร้ายที่สุดคือกระตุ้นให้เกิดมะเร็งได้ นี่ไม่ใช่การขู่ให้กลัวนะครับ แต่มันคือความจริงที่ได้รับการยืนยันจากเคสผู้ป่วยจำนวนมากที่ต้องเข้าโรงพยาบาลในภาวะวิกฤต พวกเราหลายๆ คนโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ ยังคงติดนิสัยการกินที่ผิดๆและอันตรายถึงชีวิตแบบนี้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกๆวัน และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออะไร ทราบไหมครับ คืออาการในช่วงแรกๆ มันจะเล็กน้อยมากครับ แค่ท้องอืดบ้างแน่นท้องบ้างรู้สึกเพลียๆเราก็เลยมองข้ามมันไป จนกระทั่งทุกอย่างมันสายเกินแก้ แต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ ในวิดีโอนี้ผมไม่เพียงแต่จะมาเปิดโปงศัตรูเงียบทั้ง 5 ชนิดนี้ แต่ผมจะมาแบ่งปันวิธีแก้ไขที่ง่ายแสนง่าย เพื่อให้คุณยังสามารถมีความสุขกับการกินไข่เมนูโปรดได้อย่างปลอดภัย และได้รับประโยชน์สูงสุด และที่พิเศษสุดๆเลยนะครับ ขอให้ดูวิดีโอนี้ให้จบ เพราะผมมีของขวัญล้ำค่าชิ้นหนึ่ง จะมอบให้กับทุกท่านที่รักและใส่ใจในสุขภาพของตัวเองจริงๆ เป็นของขวัญที่จะช่วยให้คุณสามารถสร้างเกราะป้องกันโรค และมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น นั่นก็คือคู่มือตารางอาหารทองคำ7วันสำหรับผู้สูงวัย ที่จะช่วยล้างพิษในร่างกาย และป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ หากคุณรู้สึกว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยสามารถช่วยชีวิตใครสักคนได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเอง คนในครอบครัว หรือเพื่อนฝูง อย่าลังเลเลยครับ ขอเวลาแค่ 1 วินาทีเท่านั้น ช่วยกันกดไลค์วิดีโอนี้ และกดปุ่มแชร์เพื่อส่งต่อข้อมูลสุขภาพที่สำคัญนี้ออกไปให้กว้างที่สุด การกระทำเล็กๆของคุณในวันนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนไปตลอดกาลเลยก็ได้ครับ เรามาเริ่มกันที่ความผิดพลาดอย่างแรกกันเลยนะครับ เป็นความผิดพลาดที่ผมกล้าพูดเลยว่า 90% ของบ้านเรากำลังทำอยู่ทุกเช้า นั่นก็คือการกินไข่คู่กับน้ำเต้าหู้ครับ มื้อเช้าที่มีไข่ต้ม1ฟองกับน้ำเต้าหู้อุ่นๆสักแก้ว ฟังดูเป็นมื้อเช้าที่สมบูรณ์แบบและเปี่ยมไปด้วยสารอาหารใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วมันคือฝันร้ายของระบบย่อยอาหารของเราเลยทีเดียวครับ นักวิทยาศาสตร์จากสถาบันโภชนาการแห่งชาติถึงกับต้องออกมาตีฆ้องร้องป่าวเตือนภัยเรื่องนี้เลยทีเดียว ในน้ำเต้าหู้จะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าทริปซิน ซึ่งเมื่อมันเจอกับโปรตีนปริมาณมหาศาลในไข่ขาว มันจะทำปฏิกิริยาทางเคมีเข้าด้วยกัน กลายเป็นสารประกอบที่จับตัวเป็นก้อนและย่อยยากอย่างยิ่ง เมื่อสารประกอบนี้เดินทางเข้าสู่กระเพาะอาหารของเรา นอกจากร่างกายจะไม่สามารถย่อยสลายเพื่อดูดซึมสารอาหารได้แล้ว มันยังนอนนิ่งเป็นภาระอยู่ในนั้น ทำให้เรารู้สึกแน่นท้อง ท้องอืดและอาหารไม่ย่อย คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าทำไมกินมื้อเช้าเสร็จแล้วถึงรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยอืดอืดไม่อยากทำอะไรเลย บางทีนี่อาจจะเป็นตัวการสำคัญก็ได้ครับ เรื่องราวของคุณป้าลาน อดีตข้าราชการครูวัย 65 ปีท่านหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรี เป็นอุทานที่น่าเศร้ามากครับ คุณป้ามีพฤติกรรมกินไข่ต้มกับน้ำเต้าหู้เป็นอาหารเช้ามานานกว่า 20 ปี ช่วงหลังๆมานี้ คุณป้ามักจะมีอาการปวดท้องแบบหน่วงๆอยู่ตลอดเวลา ไปหาหมอที่ไหนก็ตรวจไม่เจอสาเหตุ จนกระทั่งได้ไปพบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการที่ซักประวัติการกินอย่างละเอียด ความจริงจึงปรากฏ ภาระที่ระบบย่อยอาหารต้องแบกรับมานานหลายสิบปีทำให้มันอ่อนแอลงอย่างรุนแรง จนนำไปสู่ภาวะกระเพาะอาหารอักเสบเรื้อรัง แต่พอคุณป้าหยุดกินอาหารสองอย่างนี้คู่กัน เพียงแค่1สัปดาห์เท่านั้น อาการปวดท้องก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วทางแก้คืออะไรล่ะครับ ง่ายมากเลยครับ เรายังสามารถกินอาหารสุดยอดทั้งสองอย่างนี้ได้อยู่ครับ แต่ควรกินให้ห่างกันอย่างน้อย1ชั่วโมง ตัวอย่างเช่น เราอาจจะกินไข่ในมื้อเช้า แล้วดื่มน้ำเต้าหู้เป็นอาหารว่างในช่วงบ่ายแทน ด้วยวิธีนี้ร่างกายของเราเนี่ยก็จะมีเวลาเพียงพอที่จะย่อย และดูดซึมคุณค่าทางอาหารของแต่ละอย่างได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ มาต่อกันที่ศัตรูเงียบตัวที่2นะครับ เป็นพฤติกรรมที่ดูเหมือนจะไม่มีพิษมีภัยอะไร แต่กลับแฝงไปด้วยความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอาการท้องผูกเรื้อรัง และสะสมสารพิษไว้ในร่างกาย นั่นก็คือการดื่มชาทันทีหลังกินไข่ครับสำหรับผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่าน การได้จิบชาร้อนๆสักถ้วยหลังมื้ออาหาร ถือเป็นความสุขที่ขาดไม่ได้เลย แต่ถ้าในมื้อนั้นมีไข่อยู่ด้วยล่ะก็ นิสัยนี้จะกลายเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงทันทีในใบชานะครับ โดยเฉพาะชาเขียว จะมีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่ากรดแทนนิก อยู่ในปริมาณที่สูงมาก เมื่อสารชนิดนี้เนี่ยเข้าไปในกระเพาะแล้วเจอกับโปรตีนจากไข่ มันจะเข้าไปจับตัวกันกลายเป็น สารประกอบที่เรียกว่าโปรตีนแทนนิก สารประกอบชนิดนี้มีคุณสมบัติที่อันตรายอย่างหนึ่งคือ มันจะไปเคลือบผนังลำไส้ทำให้การบีบตัวของลำไส้ช้าลง ผลที่ตามมาคืออะไรครับ อาหารจะตกค้างอยู่ในลำไส้นานขึ้น กระบวนการขับถ่ายอุจจาระก็จะถูกยืดเวลาออกไปทำให้เกิดอาการท้องผูก แต่ปัญหามันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ เมื่ออุจจาระถูกเก็บกักไว้ในลำไส้ใหญ่นานๆ สารพิษต่างๆที่อยู่ในนั้นก็จะถูกดูดซึมกลับเข้าสู่กระแสเลือดอีกครั้ง เดินทางไปทั่วร่างกาย และสร้างความเสียหายให้กับตับและไต นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมหลายคนถึงแม้จะดูแลเรื่องการกินอย่างดี กินผักผลไม้เยอะๆ แต่ก็ยังท้องผูกอยู่ ผิวพรรณก็ดูหมองคล้ำ ร่างกายอ่อนเพลีย นั่นก็เพราะพวกเขาไม่รู้เลยว่าน้ำชาแก้วนั้นที่ดื่มหลังมื้อไข่ ได้เข้ามาทำลายความพยายามทั้งหมดของเขานั่นเองครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ถูกตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์แผนโบราณของจีน ได้ติดตามกลุ่มผู้สูงอายุที่มีพฤติกรรมแบบนี้เป็นเวลา 5 ปี ผลปรากฏว่าอัตราการเป็นโรคริดสีดวงทวารและปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ของคนกลุ่มนี้ สูงกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ดื่มชาหลังกินไข่ถึง 3 เท่าตัวเลยทีเดียวครับ แล้วเราควรทำอย่างไรดี เรายังสามารถมีความสุขกับการดื่มชาได้ครับ แต่ควรรออย่างน้อย 1-2 ชั่วโมง หลังจากมื้ออาหารที่มีไข่ ช่วงเวลานี้จะนานพอที่กระเพาะจะย่อยโปรตีนส่วนใหญ่ไปแล้ว และเมื่อนั้นชาที่เราดื่มเข้าไปก็จะไม่สามารถก่อให้เกิดอันตรายได้อีกต่อไป หรือจะให้ดีนะครับ หลังอาหารทันทีให้ดื่มเป็นน้ำอุ่น 1 แก้ว จะช่วยส่งเสริมกระบวนการย่อยอาหารได้ดีกว่ามากเลยครับ ต่อไปครับ เป็นการจับคู่ที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่ระดับความอันตรายของมันนั้นน่ะมองข้ามไม่ได้เลย โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนหรือหน้าหนาวที่มีผลไม้อร่อยอร่อยออกมาเยอะ นั่นคือการกินไข่คู่กับลูกพลับครับ ลูกพลับสุกสีสวย รสชาติหวานฉ่ำ เป็นของหวานที่หลายคนชื่นชอบ แต่การกินลูกพลับทันทีหลังจากกินไข่ อาจนำไปสู่ภาวะอาหารเป็นพิษเฉียบพลัน และทำให้กระเพาะอาหารกับลำไส้อักเสบได้ ตัวการสำคัญในเรื่องนี้ก็คือสารที่ชื่อว่าแทนนินอีกแล้วครับ ซึ่งมีปริมาณสูงมากในลูกพลับ โดยเฉพาะบริเวณเปลือก เมื่อสารแทนนินจากลูกพลับมาเจอกับโปรตีนจากไข่ในสภาวะกรดของกระเพาะอาหาร มันจะจับตัวกันเป็นก้อนที่ไม่ละลายน้ำ ก้อนเหล่านี้ไม่สามารถย่อยได้ มันจะไปขูดขีดผนังกระเพาะอาหารและลำไส้ ทำให้เกิดการอักเสบปวดท้องอย่างรุนแรง คลื่นไส้และท้องเสีย ในกรณีที่รุนแรงนะครับ เพียงแค่ 1-2 ชั่วโมงหลังจากกินเข้าไป ผู้ป่วยอาจจะต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลเลยทีเดียว ผมยังจำเคสของคุณลุงท่านหนึ่งอายุ 80 ปีที่จังหวัดราชบุรีได้ไม่ลืม ลูกหลานซื้อลูกพลับพันธุดีมาฝากจากตลาดน้ำดำเนินสะดวก หลังมื้อเย็นที่กินข้าวกับไข่เจียว คุณลุงก็กินลูกพลับไป3ลูกรวดเพราะว่ามันอร่อยมาก แค่ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น คุณลุงก็เริ่มปวดท้องบิดคลื่นไส้อาเจียนไม่หยุด จนต้องเรียกรถพยาบาลมารับกลางดึก คุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นกระเพาะอาหารและลำไส้อักเสบเฉียบพลัน จากการกินไข่กับลูกพลับคู่กัน โชคดีที่คุณลุงได้รับการรักษาทันท่วงที ดังนั้นนะครับ ขอให้ทุกท่านจำให้ขึ้นใจเลยว่า ห้ามกินลูกพลับกับไข่ในมื้อเดียวกัน หรือกินใกล้กันเด็ดขาด หากกินไข่ไปแล้วควรรออย่างน้อย 3-4 ชั่วโมง จึงค่อยกินลูกพลับ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดต่อสุขภาพของตัวเราเองครับ ช่วยบอกต่อข้อมูลนี้กับคนใกล้ตัวด้วยนะครับ เพราะยังมีอีกหลายคนที่ไม่เคยรู้ถึงอันตรายถึงชีวิตข้อนี้เลย ความผิดพลาดข้อที่ 4 เป็นเรื่องที่ยังมีการถกเถียงกันอยู่บ้าง แต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ในช่วงหลังๆ ก็เริ่มชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงของมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็คือการกินไข่กับกระเทียม โดยเฉพาะกระเทียมที่เจียวจนไหม้เกรียมครับ กระเทียมเป็นเครื่องเทศที่วิเศษเป็นยาจากธรรมชาติ แต่เมื่อถูกปรุงผิดวิธีและจับคู่กับอาหารที่ผิด มันก็อาจกลายเป็นดาบสองคมได้ หลายคนชอบเจียวกระเทียมให้หอมให้เหลืองกรอบ หรือบางทีก็เกือบไหม แล้วค่อยตอกไข่ลงไปเจียว กลิ่นตอนนั้นมันหอมยั่วยวนใจมากครับ แต่นั่นคือช่วงเวลาที่สารพิษกำลังก่อตัวขึ้น เมื่อกระเทียมถูกความร้อนสูงๆจนไหม้ สารประกอบกำมะถันในกระเทียมจะเกิดการเปลี่ยนแปลง และเมื่อไปรวมตัวกับโปรตีนในไข่ ก็จะเกิดเป็นสารประกอบตัวใหม่ที่สามารถสร้างความระคายเคืองอย่างรุนแรงต่อทางเดินอาหารได้ หลายคนหลังจากกินไข่เจียวกระเทียมไหม้เข้าไป แล้วก็มีอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ หรือถึงขั้นท้องเสียเลยทีเดียว ตามหลักการแพทย์แผนโบราณ ไข่มีฤทธิ์ที่เย็น ส่วนกระเทียมมีฤทธิ์ที่ร้อนจัด เมื่อของสองอย่างที่มีคุณสมบัติตรงข้ามกันอย่างสุดขั้วมารวมกัน มันจะสร้างความขัดแย้งภายในร่างกายทำให้ลมปราณปั่นป่วน และส่งผลเสียต่อระบบย่อยอาหาร ตำราแพทย์แผนโบราณของอินเดียบางเล่ม ถึงกับบันทึกไว้ว่า การกินไข่กับกระเทียมเจียวไหม้เป็นประจำ อาจทำให้ม้ามอ่อนแอและก่อให้เกิดโรคผิวหนังได้ และแบบนี้เราต้องเลิกกินไข่เจียวกระเทียมเลยหรือเปล่า ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับ ทางออกอยู่ที่วิธีการปรุงครับ หากคุณอยากจะใส่กระเทียมลงในไข่ ให้สับกระเทียมให้ละเอียดแล้วใส่ลงไปตอนที่ไข่ใกล้จะสุกแล้ว แค่ผัดคลุกเคล้าเล็กน้อยแล้วรีบตักขึ้นทันที ด้วยวิธีนี้กระเทียมจะสุกพอดีพอดีส่งกลิ่นหอม โดยที่ไม่ไหม้เกรียม สารอาหารก็ยังอยู่ครบ และไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ หรือถ้าจะให้ปลอดภัยกว่านั้น ก็อาจจะกินไข่กับกระเทียมแยกกันในมื้อเดียวกันก็ได้ครับ เช่น กินไข่ต้ม แล้วกินกระเทียมสดหรือกระเทียมดองเป็นเครื่องเคียงก็ได้ครับ และมาถึงข้อสุดท้าย ข้อที่ 5 ครับ เป็นเมนูที่อาจจะไม่ได้กินกันบ่อยในชีวิตประจำวัน แต่ก็เป็นของโปรดของใครหลายคน โดยเฉพาะคุณผู้ชายตามร้านข้าวต้มรอบดึก นั่นก็คือเมนูสมองหมูตุ๋นไข่ครับ เมนูนี้ถูกเชื่อกันว่าเป็นอาหารบำรุงชั้นยอด กินอะไรบำรุงอย่างนั้น แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจกลับออกมาเตือนว่า นี่คือระเบิดคอเลสเตอรอลที่อาจเป็นอันตรายต่อผู้ที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับความดันและไขมันในเลือดได้ ทั้งสมองหมูและไข่แดงต่างก็เป็นแหล่งของคอเลสเตอรอลที่สูงลิ่ว เมื่อนำมารวมกันในเมนูเดียว ปริมาณคอเลสเตอรอลที่ร่างกายจะได้รับจะพุ่งสูงขึ้นอย่างมหาศาล เกินกว่าปริมาณที่แนะนำต่อวันไปหลายเท่าตัว สำหรับคนหนุ่มสาวที่ร่างกายแข็งแรง ร่างกายอาจจะยังพอปรับสมดุลได้ แต่สำหรับผู้สูงวัย หรือผู้ที่มีประวัติความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง หรือภาวะหลอดเลือดแข็งตัว การได้รับคอเลสเตอรอลปริมาณมหาศาลในคราวเดียว จะเป็นการสร้างภาระหนักให้กับระบบหัวใจและหลอดเลือดอย่างยิ่ง คอเลสเตอรอลตัวร้ายจะเข้าไปเกาะตามผนังหลอดเลือด ก่อให้เกิดเป็นคราบพลัก ทำให้หลอดเลือดตีบแคบ เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดลิ่มเลือดอุดตัน ซึ่งจะนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายถึงชีวิต อย่างเช่น กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด และโรคหลอดเลือดสมอง หรือสโตรกนั่นเองครับ นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ โรงพยาบาลโรคทรวงอกเคยรับเคสผู้ป่วยที่ต้องเข้าห้องฉุกเฉินด้วยภาวะความดันโลหิตสูงเฉียบพลัน เพียงเพราะกินเมนูสมองหมูตุ๋นไข่นี่แหละครับ ดังนั้นคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญก็คือ หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจ ความดัน หรือไขมันในเลือด ขอให้หลีกเลี่ยงเมนูนี้อย่างเด็ดขาดครับ สุขภาพของเรามีค่ามากกว่าความอร่อยเพียงชั่วครั้งชั่วคราว ขอให้เลือกวิธีการปรุงไข่ที่ดีต่อสุขภาพมากกว่า เช่น การต้ม การนึ่ง หรือการทอดโดยใช้น้ำมันน้อยๆ แล้วกินคู่กับผักใบเขียวเยอะๆ จะดีกว่าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหาร 5 ชนิดที่ไม่ควรกินคู่กับไข่ไปแล้ว นั่นก็คือน้ำเต้าหู้ชาร้อน ลูกพลับ กระเทียมเจียวไหม และสมองหมู การจับคู่แต่ละอย่างก็แฝงไปด้วยอันตรายที่แตกต่างกันไป ตั้งแต่ปัญหาระบบย่อยอาหารเล็กๆ น้อยๆ ไปจนถึงความเสี่ยงต่อโรคหัวใจที่รุนแรง ผมหวังว่าหลังจากดูวิดีโอนี้จบ ทุกท่านจะได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์เพื่อนำไปใช้ปกป้องสุขภาพของตัวเองและคนในครอบครัวนะครับ โปรดจำไว้ว่าอาหารจะมีประโยชน์สูงสุดก็ต่อเมื่อเรากินมันอย่างถูกวิธีครับ และในตอนนี้ตามที่ผมได้สัญญาไว้ตอนต้นวิดีโอ ผมขอมอบของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกท่านครับ นั่นก็คือคู่มือตารางอาหารทองคำ 7 วันสำหรับผู้สูงวัย นี่เป็นเอกสารที่ทีมงานของเราตั้งใจจัดทำขึ้นมาเป็นอย่างดี ประกอบด้วยตารางอาหารอย่างละเอียดในแต่ละวัน ที่จะช่วยให้คุณล้างพิษในร่างกาย เสริมสร้างระบบย่อยอาหาร และเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง วิธีการรับของขวัญชิ้นนี้ก็ง่ายมากครับ เพียงแค่คุณคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ว่า ขอตารางอาหาร 7 วัน แค่นี้เองครับ ทีมงานของเราจะเห็นและจัดส่งคู่มือให้คุณทันที อย่าพลาดโอกาสดีๆ แบบนี้นะครับ และอีกครั้งหนึ่งนะครับ หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆ และคนที่คุณรัก และที่สำคัญที่สุด ช่วยกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ สวัสดีครับ